หลังจากองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้ประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ได้สร้างความตื่นตัวให้คนไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดหมายที่นักท่องเที่ยวต้องการมาเยือนสำหรับสงกรานต์ในไทยในสายตาของทั่วโลกเป็นอย่างไร ติดตามเรื่องนี้กับคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ครับ
คลิปวิดีโอที่ไทยเสนอให้กับคณะกรรมการของยู
Songkran
เนสโก
is the traditional Thai New Year festival
พิจารณาประเพณีสงกรานต์ เข้าสู่รายชื่อมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่
occurring in mid-April during the dry season
ได้
after rice harvest.
โดยสื่อสารว่าสงกรานต์หมายถึงการเริ่มต้นปีใหม่ตามประเพณีเป็นช่วงเวลาในการกลับ
In Songkran celebration,
มาอยู่รวมกันกับครอบครัว
people around Thailand reunite with their families,
การให้ความสำคัญต่อผู้ สูงอายุ
reestablish community bonds,
ที่เผชิญกับ ความเหงาและความโดดเดี่ยว
and restore ties to sacred powers
รวมถึงเชื่อมโยงกับความเชื่อ
by honoring the elderly,
ความศรัทธา ต่อศาสนา
ancestors, and sacred Buddha images.
โดยใช้น้ำเป็นสื่อกลางผ่านกิจกรรมและการละเล่นต่างๆ ยูเนสโกสรุป
Holy water is an especially significant practice to the
ผลการประเมินอ้างอิงที่กระทรวง วัฒนธรรมรวบรวม แสดงถึงความเชื่อมโยงระหว่างครอบครัว
Songkran's association with the annual beginning is marked by the
วัด และสถานศึกษากับ สังคมไทย ที่ร่วมกันส่งเสริมอนุรักษ์
of the
และถ่ายทอด
year statues.
ความหมายทางสังคมและวัฒนธรรมของสงกรานต์ไว้อย่างเป็นรูปธรรม
Songkran in Thailand represents intangible cultural heritage element that reflects cultural diversity, human creativity, and is essential for achieving sustainable development. We are pleased to promote knowledge and practices of Songkran with all international communities. And I hope that the dialogue and mutual understanding will contribute to attaining peace and security for all. With our smile and warm hospitality, we welcome visitors from all over the world to join us and experience Songkran in Thailand.
การมอบพวงมาลัยและรดน้ำให้กับคณะกรรมการในที่ประชุมของยูเนสโกเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในประเพณีสงกรานต์ที่คณะตัวแทนของไทยนำมาแสดงความขอบคุณให้กับยูเนสโกที่บอตสวานา ประเพณีสงกรานต์ได้รับความสนใจอย่างมากสำหรับชาวต่างชาติ สะท้อนได้จากสถานเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆประจำประเทศไทย นำเสนอคลิปวิดีโอต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ในเดือนเมษายนของทุกปี สร้างสีสันต้อนรับช่วงเทศกาลสำคัญ หรือมีประกาศคำแนะนำสำหรับพลเมืองของแต่ละประเทศ หากมาท่องเที่ยวในช่วงเวลาที่ตรงกับเทศกาลสงกรานต์ ล่าสุด X หรือ Twitter ของสถานทูตโปแลนด์ประจำประเทศไทย แสดงความยินดีหลังมีการรับรองจากยูเนสโก The Straits Times รายงานว่ารัฐบาลไทยเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสขึ้นเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ พร้อมกับตั้งคำถามถึงรากเหง้าของประเพณีที่ยังไม่ชัดเจน แต่มีการสืบทอดมานานหลายปี ขณะที่เว็บไซต์ Reddit มีการตั้งกระทู้ถามถึงคำแนะนำสำหรับการมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สถานที่แนะนำรวมถึงการเตรียมความพร้อมที่จะร่วมสนุกกับการสาดน้ำ เช่นต้องเตรียมอุปกรณ์กันน้ำให้พร้อมสำหรับโทรศัพท์มือถือ การแจ้งเตือนให้ระมัดระวังคนหนาแน่นในถนนข้าวสาร หรือหลีกเลี่ยงการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง นอกจากนี้ในระยะหลังเริ่มมีการจัดงานเทศกาลดนตรีขนาดใหญ่ตรงกับวันสงกรานต์ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติหลากหลายกลุ่มเข้ามาไทยในช่วงดังกล่าว ในปี 2024 จะเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานประเพณีสงกรานต์ในฐานะมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งรัฐบาลกำลังพยายามใช้โอกาสนี้ในการผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยว แผนดังกล่าวจะได้ผลมากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ธรณินทร์ เทพวงศ์ ไทย PBS รายงาน